สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเชื่อมต่อจอยกับมือถือนะครับ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนโหลดแอปนี้มานะครับ แล้วทุกคนก็กดเข้าแอปเลยนะครับ กดยอมรับให้หมด เมื่อเชื่อมได้แล้วมันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วโหมดตรงนะครับ แล้วขวาล่างมันจะมีปุ่มให้เพิ่มเกมนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นแอปจำลองเกม พี เอส พี นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงแอปเลยนะครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ให้กดไปที่แก้ไขที่ตั้งไว้ล่วงหน้านะครับ เมื่อเข้าเกมแล้วมันก็จะมีปุ่มแบบนี้นะครับ และให้ทุกคนกดเข้าไปที่ปุ่มเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปุ่มที่เขาให้มานี่ก็คือปุ่มที่เขาแบบตั้งค่ามาให้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงกับที่กับเกมเราให้ทุกคนกดที่คำว่าใหม่ด้านบนเลยนะครับ พอกดคำว่าใหม่ปุ๊บ มันก็จะให้มาตั้งค่าใหม่เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นปุ่มอนาล็อกตรงกลางนะครับ อนาล็อกซ้าย ถ้าเกิดทุกคนอยากให้ปุ่มอนาล็อกซ้ายมาอยู่ที่เดินในเกมนะครับ ที่เอาไว้เดินนะครับ ก็ให้ทุกคนลากมาเลยนะครับ แล้วผมก็เอาปุ่มอนาล็อกซ้ายลากลงมาไว้ตรงปุ่มเดินในเกมแล้วนะครับผม แล้วผมก็จะใช้ปุ่ม A เป็นปุ่มคันเร่งรถนะครับผม แล้วผมก็ไปกดที่ปุ่ม A ตรงจอยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงกลางหน้าจอนะครับ เป็นปุ่ม A สมมุติผมอยากจะให้ปุ่ม A เนี่ยเป็นปุ่มคันเร่งรถในเกมนะครับ ซึ่งปุ่มคันเร่งรถในเกมเนี่ยมันจะเป็นตัว X นะครับ ทางด้านขวา ขวาล่างนะครับ ผมก็ลากไปที่ปุ่ม X เลยนะครับ สมมติว่าทุกคนตั้งค่าเสร็จหมดทุกปุ่มแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปที่บันทึกบนข้างบนหน้าจอนะครับ มันจะมีคำว่าบันทึกอยู่นะครับ ให้ทุกคนกดไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นให้ตกลงนะครับ แล้วทุกคนก็กดตกลงไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ